สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโครงการสร้างรายได้จากการใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัดกันครับ พิเศษสำหรับคุณนะครับเป็นซิมโปร VIP จากบริษัทสัญญาณมือถือค่ายยักษ์ใหญ่สีแดงในประเทศไทยครับ เรามาดูกันครับว่าคุณสมบัติพิเศษของซิมโปร VIP เป็นแบบไหนบ้างครับ เน็ตสะดุดเน็ตหมุนเน็ตหมดซิมโปร VIP เราเอาอยู่เล่นไม่อั้นโทรไม่อั้น สปีดสูงสุดโทรฟรีทุกเครือข่ายครับ โปรนี้ใช้ได้ยาวๆ 12 เดือน 1 ปีเต็มเพียง 2,090 บาทต่อปีเฉลี่ยเดือนละ 175 บาท วันละ 6 บาทคุ้มค่ามากๆครับกับโปรนี้ สามารถดูหนังฟังเพลง เล่นเกมดู YouTube เชียร์บอลดูซีรีส์ ไม่มีสะดุดโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง แชร์ Wi-Fi ให้เพื่อนได้ไม่จำกัด ฟรีค่าซิม ค่าลงทะเบียน ซิมเป็นระบบเติมเงินไม่ติดสัญญาใดๆ เมื่อใช้ครบ 1 ปีครับ มือถือใครเป็นระบบ 4G สามารถเล่นความเร็วสูงสุดได้ตั้งแต่ 4-300 เมกะบิต per sec มือถือใครเป็นระบบ 5G เล่นความเร็วสูงสุดได้
这一次
4-1,000 เมกะบิต per sec นะครับ
我真的睡着了。
อยากประหยัดอยากใช้ซิมโปร VIP ต้องทำยังไง ได้ประหยัดแล้วยังสามารถสร้างรายได้สนใจไหมครับ แค่ชวนเพื่อนมาประหยัดค่าเน็ตค่าโทร แล้วมีรายได้กันเถอะ กับบริษัท Top Up Tourist พร้อมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS กันครับ